ล่อต้นใหญ่แล้วครับ ไซส์กำลังดีเลย ป๋าเจาะฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ SANYsy สองหนึ่งห้า C ครับ งานเคลียร์ริง จุดนี้เจ้าของยังไม่ได้ตัดออกครับ แต่ว่าป๋าเจาะเดี๋ยวตัดให้ครับป๋าเจาะบอกเดี๋ยวตัดให้ ล้มต้นลงงัดตอออก ตอเราฝังกบ ส่วนต้นเราเหลือไว้ให้ครับ เจ้าของนาก็มาตามเก็บเอา เคลียร์พื้นที่ เคลียร์ลิงก์ไว้เพื่อทำถนน มันก็ค่อนข้างยากนะครับไหนจะระวัง ข้าวที่อยู่ในนา เอามากองกันไว้ก่อน ป่าเจาะสายหัวแล้ว ม้วนลงมา ถ้ามันมีแต่ตอนี่มันจะง่ายครับ ยัง จุดนี้ครับจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ออกจากสามแยก มาหนึ่งร้อยเมตรครับ นับจากสามแยกมาหนึ่งร้อยเมตรก็ นั่นแหละครับกระท่อมโน่นแหละครับกระท่อมด้านหน้า ฝั่งขวานี่เคลียร์ไปแล้ว เหลือแต่ฝั่งซ้ายที่กำลังเคลียร์อยู่นี่นะครับ จบจากจบจากตรงนี้ก็เสร็จเลยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ไม้ดีดตูนแล้วป่าเจาะ บูล้างผานครับ อย่างนี้เขาเรียกบูล้างผาน พี่ต้นครับอยู่นู่น อีกคันหนึ่ง นู่นก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ใกล้จบแล้วครับ ไม้ทิ่มตูดป่าจอ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เคลียร์ทางกลับมาทีนี้ เสร็จเรียบร้อยครับเดินตามตูดกัน กับกองทัพครับ เป้าหมายก็จะไปจอดอยู่นู่นแหละ บ้านของแม่ยายป่าเจาะนะครับ บ้านดงพองครับ แล้วในช่วงเช้าก็มีอีกเส้นหนึ่งครับที่จะไปงัด นั่นก็คือ เส้นจากบ้านดงพองไปบ้าน บ้านขามครับบ้านขามพี่ไม้ ไปแล้วครับตามหลังกันแล้ว เส้นนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ระยะทางประมาณ สามกิโล ก็ถือว่าจบสิ้น ลำดับต่อไป ก็อีกเส้นหนึ่ง นี่อาจร้อยโลอยู่ข้างหน้า ตามไป เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ